It feels good in my heart, in my soul when you're right here beside me. I don't ever want this day to end.
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Emotion และสำหรับวันนี้รายการของเราก็ขอพาคุณผู้ชมมายังกิจกรรมดีๆอย่างงานเปิดโค้กให้กันสร้างช่วงเวลาพิเศษ กิจกรรมของเครื่องดื่มโค้กที่ถูกจัดขึ้น เพื่อให้คนไทยเดินทางกลับบ้านและฉลองสงกรานต์ไปแบบสุดซ่าพิเศษ และมีความสุขไปกับโค้กนั่นเองครับซึ่งบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
Bring me down. No one can stop me when I taste the feeling. Nothing could ever bring me down. It feels good as we stand on the shore, but our hearts are still jumping. Grab another Coke and let's dive in. Yeah.
โดยภายในงานวันนั้นทางโค้กก็ได้มีการเชิญชวนให้คนที่เดินทางกลับบ้าน มาเล่นน้ำสงกรานต์ที่เป็นน้ำใจ โดยการเปิดโค้กเย็นซ่าสดชื่น ให้กับคนข้างๆ เพื่อสร้างช่วงเวลาพิเศษ ให้กับทุกๆ คนได้มีช่วงเวลาดีๆ ในเทศกาลสงกรานต์นี้ไปด้วยกัน กิจกรรมนี้จะถูกจัดขึ้นบริเวณเส้นทางสายหลักในการเดินทาง และสถานีขนส่งมวลชนรอบกรุงเทพเช่นหมอชิตหัวลำโพง ขนส่งสายใต้ใหม่ นอกจากนั้นยังมีหัวเมืองใหญ่ๆในการท่องเที่ยวเช่นนครสวรรค์นครราชสีมาเชียงใหม่ขอนแก่นบุรีรัมย์หาดใหญ่และสุราษฎร์ธานี โดยจะมีการแจกโค้กขวดแก้วกว่า ห้าแสน ขวด พร้อมกับกิจกรรมสุดพิเศษ ที่จะจัดยาวไปถึงเดือนมิถุนายนกันอีกด้วยครับ
With every fading sunset, we see the stars align. We make the simple moments last for a lifetime, so we can feel.
และวันนี้เราก็มีความรู้สึกของผู้ที่ได้มาร่วมกับกิจกรรมในครั้งนี้ มาฝากคุณผู้ชมกันอีกด้วยครับ
ก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าเวลาระหว่างทางเนี่ยเราก็ได้มีเครื่องดื่มโค้กนะคะโคคาโคล่าให้ความซาบซ่าระหว่างการเดินทาง
กิจกรรมนี้นะคะ คือสำหรับคนที่กำลังจะกลับบ้านตอนหน้าร้อนอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันจะเหมือนเป็นการแจกความสดชื่นให้กับทุกๆคนนะคะ
เหมือนเป็นกิจกรรมดับร้อนนะคะนะก็ ทำให้รู้สึกว่าบรรยากาศมันเย็นขึ้นค่ะ เพราะว่าหัวลำโพงเนี่ยเป็นอะไรที่ร้อนมากพอมีโค้กมานี่รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นเลยค่ะ
ปีใหม่ไทยกับโค้กจริงๆโค้กอยู่คู่เมืองไทยมานานแล้วอะนะคะ ก็เข้าได้กับทุกเทศกาลแม้กระทั่งเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้ด้วยค่ะ
แต่ปีนี้คือมีโค้กแจกทำให้เราแบบบอกให้คนข้างๆเปิดให้เปิดโค้กให้เรา เราก็จะรู้สึกว่าเนี่ยเหมือนเขาอ่ะได้ช่วยเหลือกัน แล้วก็แบบได้เป็นเพื่อนกันพบเพื่อนใหม่ เจอคนใหม่ๆค่ะ
เหมือนว่าคือสร้างความคึกคักให้กับพื้นที่นี้อะค่ะ แบบเป็นการ entertain ก่อนการเดินทางค่ะ ให้แบบการเดินทางนี้ดูราบรื่นขึ้นอะค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือภาพบรรยากาศงานเปิดโค้กให้กันสร้างช่วงเวลาพิเศษ ที่รายการ Emotion ของเราได้นำภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะติดตามกิจกรรมสนุกๆสุดซ่า และเซอร์ไพรส์ต่างๆของโค้กก็สามารถติดตามกันได้ที่ Facebook slash Coca-Cola ครับ แต่สำหรับวันนี้เวลาของรายการ Emotion ก็ได้หมดเวลาลงแล้วครั้งหน้า เราจะนำกิจกรรมดีๆที่ไหนมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น คุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมได้ทางช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ